สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะมาพูดถึงเรื่องเปลี่ยนใบขับขี่ค่ะ สมัยก่อนใบขับขี่จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ สีครีมก็จะเป็นของทางฝั่งตะวันออกค่ะ ส่วนอีกสองสีนั้นก็จะเป็นของฝั่งตะวันตกเนาะ สีเทาเขาก็จะเป็นของคนรุ่นก่อนๆเนาะ รุ่นต่อมาก็จะได้สีชมพูค่ะ ตอนแรกเลยยายก็ได้สีชมพูเหมือนกัน ยายทำใบขับขี่ตอนปี 1997 ค่ะ พอมาปี 2009 ก็เปลี่ยนมาเป็นบัตรค่ะ ก็จะเป็นเหมือนบัตร ATM นั่นแหละเนาะ ในใบขับขี่จะไม่มีเขียนวันหมดอายุค่ะ แต่ต่อจากนี้ไปจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกรอบค่ะ เพื่อที่จะให้ยากต่อการที่จะทำปลอมขึ้นมาค่ะ โดยเขาจะให้ใบขับขี่เนี่ยเป็นเหมือนกันหมดทั้ง EU เลยค่ะ ซึ่ง EU ก็มีทั้งหมด 27 ประเทศด้วยกันเนาะ ส่วนใครที่จะต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ อันนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปอีกค่ะ ถ้าใบขับขี่ใบนั้นออกก่อนวันที่ 31 ธันวาปี 98 เขาก็จะเอาปีเกิดของคนที่ถือใบขับขี่นั่นแหละค่ะมาเป็นหลัก อย่างในตารางเนี่ยเขาจะเอาวันที่ 19 เป็นหลักเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ คนที่เกิดก่อนปี 53 ก็ต้องทำก่อนปี 33 ค่ะ ส่วนคนที่เกิดระหว่างปี 53 ถึง 58 ก็จะต้องทำก่อนปี 22 คนที่เกิดปี 59 ถึง 64 ก็ต้องทำก่อนปี 23 ค่ะ ปี 22 กับปี 23 2 ปีนี้จะเป็นปีโควิดพอดี เขาก็จะมีการอนุโลมให้สักหน่อยอยู่ค่ะ คนที่เกิดระหว่างปี 65 ถึง 70 ก็ต้องทำก่อนปี 24 ค่ะ ส่วนคนที่เกิดปี 71 เป็นต้นมาก็ก่อนปี 25 ค่ะ ส่วนคนที่ออกใบขับขี่หลังวันที่ 1 มกราปี 99 นะคะ เขาก็จะเอาวันออกบัตรเป็นหลักค่ะ ออกบัตรระหว่างปี 99 ถึง 01 ก็ทำอย่างช้าปี 26 ค่ะ ออกบัตรระหว่างปี 02 ถึง 04 ก็ทำอย่างช้าปี 27 ค่ะ ออกบัตรระหว่างปี 05 ถึง 07 ก็ทำอย่างช้าปี 28 ค่ะ ออกบัตรในปี 08 ก็ทำอย่างช้าปี 29 ค่ะ ออกบัตรในปี 09 ก็ทำอย่างช้าปี 30 ค่ะ ซึ่งอันนี้ยายก็มีเวลาอีกหลายปีค่ะ เพราะตอนแรกที่ว่าเป็นใบสีชมพูแล้วเปลี่ยนจากสีชมพูมาเป็นบัตร อันนั้นออกตอนปี 09 ค่ะ ยายมีเวลาถึงปี 30 เนาะ คนที่ออกบัตรในปี 2010 ก็มีเวลาถึงปี 31 ค่ะ ส่วนคนที่ออกบัตรในปี 11 ก็มีเวลาถึง 32 คนที่ออกบัตรในปี 12 ถึงวันที่ 18 เดือนมกราปี 13 มีเวลาถึงวันที่ 19 มกราปี 33 ค่ะ อันนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าคนที่ออกบัตรวันที่ 19 เดือนมกราปี 13 เป็นต้นไป ไม่ต้องทำใหม่แล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้คือบัตรของ EU แล้วเนาะ และนี่ก็คือหน้าตาของบัตร ใบขับขี่ EU ค่ะ ซึ่งดูๆไปแล้วมันก็คล้ายๆกับที่เรากำลังใช้อยู่ในปัจจุบันนี้อยู่เนาะ ใบขับขี่ EU เนี่ยมีวันหมดอายุด้วยค่ะ จะมีอายุใช้งานแค่ 15 ปีเท่านั้นเนาะ สิ่งที่ต้องเตรียมในการไปเปลี่ยนใบขับขี่ก็มีบัตรประชาชนค่ะ หรือหนังสือเดินทางก็ได้เนาะ แล้วก็รูปสำหรับติดบัตรค่ะ ส่วนค่าธรรมเนียมก็จะอยู่ที่ราวๆ 25 ยูโรค่ะ ในกรณีที่เราจะให้เขาส่งมาให้ที่บ้านก็เพิ่มค่าสแตมป์อีก 5 ยูโรค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ